สวัสดีครับแฟนบอลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Firsttouch วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่ผลการแข่งขันหรือนักเตะดาวดัง แต่เราจะพาคุณเดินทางสู่แดนอาทิตย์อุทัยเพื่อแกะรอยเบื้องหลังความสำเร็จ ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดเราได้เห็นว่าทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจสามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมนีและสเปนได้ พวกเขาไม่ได้ทำเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมานานกว่าหลายทศวรรษ คำถามคือพวกเขาทำได้อย่างไร อะไรคือปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง Japan Way ที่หล่อหลอมนักเตะตั้งแต่เด็กเยาวชนจนถึงระดับอาชีพให้ก้าวไปสู่ระดับโลกได้อย่างน่าทึ่ง ตลอดคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกถึงระบบการพัฒนาที่จริงจัง ปรัชญาที่เน้นระเบียบวินัย และการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่ความมุ่งมั่น แต่เต็มไปด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบที่ไทยควรเอามาเป็นบทเรียน เรามาเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นของฟุตบอลญี่ปุ่นกันก่อนนะครับ ฟุตบอลในญี่ปุ่นไม่ใช่กีฬาอันดับหนึ่งเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อน แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลีใต้ในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง พวกเขาก็ได้วางแผนและกำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนเพื่อยกระดับวงการฟุตบอลของตัวเอง หัวใจสำคัญคือการสร้างระบบฟุตบอลเยาวชนที่แข็งแกร่ง สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นได้กำหนดแผนการพัฒนาในระยะยาว โดยมีเป้าหมายหลักคือสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ฟุตบอลอยู่คู่กับสังคมญี่ปุ่นในทุกระดับอายุ ไม่ใช่แค่การเน้นผลการแข่งขันในปัจจุบัน ปรัชญาที่พวกเขาเน้นคือฟุตบอลเพื่อทุกคน พวกเขาส่งเสริมให้เด็กๆได้เล่นฟุตบอลอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะในโรงเรียนหรือในชุมชน และสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ดีได้ในอนาคต ระบบการคัดเลือกและฝึกฝนนักเตะเยาวชนของญี่ปุ่นไม่ได้เน้นแค่การหาเด็กที่มีพรสวรรค์สูงที่สุด แต่เป็นการให้โอกาสกับทุกคนที่มีความมุ่งมั่น และพร้อมที่จะเรียนรู้ ซึ่งแตกต่างจากหลายประเทศที่อาจเน้นแค่การหาเพชรเม็ดงามตั้งแต่เด็กๆ การทำแบบนี้ทำให้ญี่ปุ่นมีรากฐานผู้เล่นที่มีคุณภาพในปริมาณที่มหาศาลครับ หัวใจสำคัญอีกอย่างของ Japan Way คือการสร้างระบบพัฒนาที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงระดับอาชีพ ระดับโรงเรียนและชุมชน ฟุตบอลในญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งของระบบการศึกษาครับ ทุกโรงเรียนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงมัธยมปลาย จะมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเอง การแข่งขันฟุตบอลในระดับโรงเรียนจึงเป็นที่นิยมและมีความสำคัญอย่างมาก จนได้รับการถ่ายทอดสดทางทีวี มีแฟนบอลติดตามกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งสิ่งนี้เองที่ทำให้นักฟุตบอลเยาวชนมีแรงบันดาลใจ และมีเวทีในการแสดงฝีเท้าตั้งแต่เด็ก อะคาเดมี่ของสโมสร ควบคู่ไปกับระบบโรงเรียน J-League ก็มีกฎที่บังคับให้ทุกสโมสรต้องมี Academy ของตัวเองอย่างเป็นระบบตั้งแต่รุ่น ยู สิบสอง ยู สิบห้า และ ยู สิบแปด ซึ่งเป็นเหมือนโรงเรียนสอนฟุตบอลอย่างจริงจังที่เน้นการฝึกฝนทั้งทักษะเฉพาะตัวและเทคนิค อย่างเข้มข้น นักเตะเยาวชนใน Academy เหล่านี้จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีใกล้ชิดจากโค้ชที่มีคุณภาพ ระบบนี้ช่วยให้นักเตะมีเส้นทางที่ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลในระดับโรงเรียน การเข้าสู่ Academy ของสโมสร หรือแม้กระทั่งการเรียนในมหาวิทยาลัย ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเส้นทางที่สามารถนำไปสู่การเป็นนักเตะอาชีพใน J-League หรือในต่างประเทศได้ทั้งสิ้น สิ่งนี้แตกต่างจากในหลาย ๆ ประเทศที่มีการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนยังไม่เป็นระบบมากพอ และนักเตะอาจจะต้องทิ้งการศึกษา เพื่อเติมความฝันตั้งแต่เด็ก แต่ที่ญี่ปุ่นพวกเขาให้ความสำคัญกับการศึกษาควบคู่ไปกับการเล่นฟุตบอล เพื่อให้แน่ใจว่านักเตะทุกคนจะมีทักษะชีวิต และมีทางเลือกในอนาคต นอกจากระบบที่วางไว้อย่างดีแล้ว สิ่งที่ทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นแตกต่างอย่างชัดเจนคือ ปรัชญาและวินัยที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของพวกเขา การทำงานหนักและระเบียบวินัย นักเตะญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และระเบียบวินัยที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไม่ได้พอใจกับความสำเร็จแค่ในสนามซ้อม แต่จะทุ่มเทฝึกอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเตะญี่ปุ่นหลายคนกล้าที่จะออกไปหาประสบการณ์ในลีกที่แข็งแกร่งอย่างในยุโรป เพื่อพัฒนาตัวเองให้ทัดเทียมกับนักเตะระดับโลก พวกเขามองว่าการได้สัมผัสกับฟุตบอลในอีกระดับคือโอกาสที่จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลีกเยอรมนี ลีกอังกฤษ ซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นนักเตะญี่ปุ่นไปค้าแข้งลีกยุโรปจำนวนมาก การเล่นเพื่อทีม ปรัชญาในการเล่นบอลของญี่ปุ่นไม่ได้เน้นแค่การโชว์ฟอร์มส่วนตัว แต่เน้นการเล่นเพื่อทีมและการมีน้ำใจ ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนออกมาให้ในฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติ หรือทีมชาติญี่ปุ่นที่มักจะเล่นได้อย่างเป็นระบบและแข็งแกร่ง ความสำเร็จของ Japan Way ได้รับการพิสูจน์แล้วในเวทีระดับโลกครับ ทั้งในการแข่งขันฟุตบอลโลกและในการผลิตนักเตะคุณภาพเข้าสู่ลีกชั้นนำของยุโรป ปัจจุบันฟุตบอลญี่ปุ่นกำลังเข้าสู่ยุคที่ สาม ของการพัฒนา พวกเขาไม่ได้แค่พอใจกับการเล่นได้ดีในเอเชีย แต่กำลังมุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของโลก นี่คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับวงการฟุตบอลในบ้านเราครับ การพัฒนาฟุตบอลไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยการวางแผนอย่างเป็นระบบในระยะยาว การให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชน การสร้างโค้ชที่มีคุณภาพ และการปลูกฝังวินัยและความมุ่งมั่นที่แท้จริง หวังว่าเรื่องราวของฟุตบอลญี่ปุ่นในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราได้นะครับ ว่าหากเราเดินหน้าอย่างถูกต้อง ถูกทางและมีความมุ่งมั่นที่แท้จริง วันที่เราจะไปถึงระดับโลกก็คงไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป และวันนี้ Firsttouch ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ กับผู้ที่รักฟุตบอลทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ